ซานตาคลอสคือใคร สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อถึงเทศกาล Christmas หลายคนคงนึกถึงซานตาคลอสกันใช่ไหมครับ ชายแก่ที่มีหนวดเคราสีขาว สวมชุดสีแดงเป็นเอกลักษณ์ ว่าแต่ซานตาคลอสเป็นใคร เขาเคยมีตัวตนอยู่จริงไหม ถ้าเพื่อนๆพร้อมจะรู้จักกับลุงซันต้ากันแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะครับ แล้วไปเริ่มกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของซานตาคลอสเกิดขึ้นที่ประเทศฮอลแลนด์ ซานตาคลอสเขาคือคนในจินตนาการของชาวฮอลแลนด์ ซึ่งชาวฮอลแลนด์ได้รับแรงบันดาลใจจากคนที่เคยมีชีวิตอยู่จริงๆ นั่นคือนักบวชนิโคลัส ซึ่งนักบวชคนนี้เป็นคนที่ชาวฮอลแลนด์นับถืออย่างมาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ใจดีอย่างมาก โดยคนฮอลแลนด์เรียกเขาว่าเซนเตอร์คลาส ต่อมาชาวฮอลแลนด์ก็ได้อพยพกันไปอยู่ที่ประเทศอเมริกา และพวกเขาก็ได้พาวัฒนธรรมนี้ไปด้วย ซึ่งพอได้มาอยู่อเมริกาไปนานๆ สำเนียงการพูดของพวกเขาก็ได้เพี้ยนไป จากเดิมที่เรียกว่าเซนเตอร์คลาสก็เพี้ยนมาเป็นซานตาคลอส ที่ในตอนแรกซานตาคลอสก็ไม่ได้ใส่ชุดสีแดงเหมือนกับทุกวันนี้ จนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ บริษัทโคคาโคล่าได้วาดรูปชายแก่คนหนึ่งที่มีหน้าตาใจดี มีหนวดเคราสีขาว สวมชุดสีแดง ซึ่งมันดันไปตรงกับซานตาคลอสของชาวฮอลแลนด์ จนทำให้ผู้คนมีภาพจำว่าซานตาคลอสใส่ชุดสีแดงจนมาถึงทุกวันนี้ ถ้าเพื่อนๆได้เจอกับซานตาคลอสจริงๆ เพื่อนๆอยากขออะไรกันครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ อยากขอให้ทุกคนมีความสุขในวัน Christmas ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย